เอ้ยแรงเกินแบก
ไอ้เหี้ยเอ้ยวงโอ้โหเลือดกูเหลือสามโอ้สามกล่องสามกล่อง
ตายตรงนี้แหละกูอะ
อย่าเหลือหนึ่งกล่อง
แบกวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
กูตาย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกายกองสุดท้าย ไปเล่นลูกพ่อวิ่ง
วงยังบีบในอีก38
วิ่งอีก
วิวิ่ง
วิ่งกูวิ่งแล้วมึงอย่ายิงกู
เฮ้ยขวาขวา
ไปแล้วขวาไม่สนแล้วหลอดโอ้ก็ไม่เท่าไหร่ดิวงก็กากโอ้อยากแบบอยากตายวงอะไรเงี้ย
เออก็อยากตายเหมือนกันว่ะ
ไอ้เหี้ยตายอีกรอบได้กูเว้ย
ดูดิ ซ้าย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 ลงน้ำ
ไอ้เหี้ย กูตาย
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์
กูแตก ไอ้เหี้ย กูแตกกูแตก
ตรงตรงตรงดิ่งดิ่งไปเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ขวามยิงแล้วปะ
วิ่ง อ้าวกูจะกดเกียร์เหี้ยเนี่ย
ไอ้ ดีตายไอ้ดีตายจระวันเลยโอ้ยดาวดาว
เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยแม่งน้ำไปคุยเอ้ยอย่าเข้าดี
ว้าแม่ง
โอ้คุยของข้างหน้าไอ้สัตว์อย่าดักกูไอ้เหี้ย
ยิงแม่งก่อนละก่อนตายไอ้สัตว์ ไม่กูฆ่าสักคนหนึ่งคือ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
คุยเอ้ย
ดาวหนึ่ง
อ้อ <laughs>